สวัสดีค่ะพามาเที่ยววัดผาซ่อนแก้ว เพชรบูรณ์ค่ะอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ไปค่ะพี่น้องไปเบื้องน้ำกัน วัดผาซ่อนแก้วด้วยจ้ะ
ดาวมาโชว์ เดี๋ยวหนูแท็กพี่
มื้อนี้นักท่องเที่ยวหลายจ้ะ ที่นี่วัดผาซ่อนแก้วจ้ะ มากับน้องคือเก่าละจ้ะ เบิ่งวิวจ้ะเบิ่งวิว เบิ่งบรรยากาศรอบๆ วัดผาซ่อนแก้วจ้ะ จังหวัดเพชรบูรณ์ คนหลายๆจ้ะพี่น้อง อาจจะสิพายางไปเบิ่ง พายางไปเบิ่งไปชม โอ้ยเย็นจอยๆพี่น้องเอ้ยเย็นจอยๆเบิ่งทางขึ้นสวยงามจ้ะ จ้ะ วัดผาซ่อนแก้วจ้า ผาซ่อนแก้วจริงๆหลายสัน เบื้องด้านล่างจ้าถ่ายจากมุมสูง เบิ่งคนเบิ่งรถนะจ้ะพี่น้องเด้อ เป็นวันหยุดจ้า วันหยุดคนก็อยากหลาย วิวสวยสวยจ้ะพี่น้อง เบิ่งวิวรอบๆ เบิ่งวิวรอบๆเด้อจ้า ด้านในนี่ก็เข้าไปได้เด้อจ้าพี่น้อง โอ้ยเย็นแท้เนาะ เย็นเย็นว้าวแก้วแก้วแก้ว แก้วจริงๆจ้าวัดผาซ่อนแก้ว เห็นบ่จ้าเห็นบ่
เสียใจด้วยนะคะ
วัดผาซ่อนแก้ว จะเห็นบ่นี่น้องวัดผาซ่อนแก้วความเพิ่นว่าเด้ งามงาม เพิ่นเฮ็ดงามคักสวยงามจ้ะเดี๋ยวแนมไปทางล่าง เป็นระยะระยะจ้ะ ยังมีบันไดขึ้นไปอีกเป็นหลายสั้นจ้ะ แต่ว่าเราบ่ต้องขึ้นดอกเมื่อยขา <laughs> มื้อนี้บ่ขึ้นจ้ะพี่น้องมื้อนี้บ่ขึ้น ก็หลายคนมันก็ขึ้นไปอยู่ก็เป็นสั้นๆเนี่ยจ้ะขึ้นไปชมวิว แต่ละสั้น เฮา ขึ้นมาแค่สั้นเดียวก็พอ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งรอบๆของสั้นหนึ่งที่เฮาขึ้นมาจ้ะ ก็สิเป็นจั่งซี้ละจ้ะก็สิเป็น ย่างวนไปก็ขึ้นบันได มาเที่ยวได้เด้อจ้ะแต่ว่าก็ใส่หน้ากากเบิดสุคนเนาะใส่แมสเบิดสุคนเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้คนส่วนใหญ่ก็สิอยู่ด้านล่างจ้ะ อยู่ด้านในจ้ะ น้องถ่ายรูปกัน เห็นบ่จ้ะเห็นบ่ ลมเย็นๆจ้ะ
ใช่ค่ะพอไปนู้นก็ไม่ติดแล้ว
คนมาชมมาทำบุญก็หลายเด้อพี่น้อง เบิ่งเอาจ้ะเบิ่งเอา
เนี่ยนะเราเข้ามาสร้างพระกันเนี่ยตรงเนี้ยถือว่าเป็นอานิสงส์นะจ๊ะโยมจ๋าสาธุอนุโมทนาบุญนะจ๊ะนะครับที่เข้าใจกันและรู้รักสามัคคีกันนะจ๊ะเข้ามาสร้างพระประธานกันนะขอบคุณจริงๆนะจ๊ะโยมจ๋าขอขอบคุณจริงๆนะจ๊ะนะครับนะอาตมาขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณตัวเองด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวเขาเถียงกัน
ที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขความเจริญตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เจริญพรนะจ๊ะโยมจ๋านะครับนะยินดีกับเศรษฐีใหม่ทุกๆคนนะจ๊ะนะครับ100โยมกินโยมซื้อกินใช้มากกว่านี้อีกนะแต่โยมรู้ไหมว่าโยมจะประสบความสำเร็จไหมนะเราซื้อกินมากกว่านี้อีกนะจ๊ะนะอานิสงส์ตรงนี้นะครับและสำหรับโยมที่เกิดเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาเดือนมกราเดือนกุมภาเดือนมีนา
พี่น้องคะเดี๋ยวเฮาสิเอาแผ่นทองที่เขาเขียนชื่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะสิไปยืนตรงกลางวงกลมนี่ก็อธิษฐานคือเพิ่นนะจ้ะ ไปค่ะไปกัน ไปยืนอธิษฐานเอาแผ่นทองเข้าไป
นะครับนะ หนี้สินหมดชัวร์นะครับณปีนี้นะครับมาสร้างอันนี้เขียนชื่อรวมๆกันนะครับโยมจ๋าเขียนเสร็จแล้วไปเอาบูชาด้านนอกก่อนนะจ๊ะ
ติดค่ะติดค่ะ
นะเขียนชื่อเสร็จแล้วบูชา
สมรพาเพลิน
เอามันบาดมือเหรอบาดมือเหรอโยม นะใครโดนบาดมาพัทยานะ ใครบาดมา มีใครบาดไหมมาพัทยานะครับ นะครับอ่ะนะครับระวังบาดมือนะลูกนะบาดมือมันคมนะสาธุหล่อมากแล้วนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันดีสำหรับเรานะครับมาเขียนชื่อนามสกุลนะ
แล้วเราจ้า
ปิดทองด้านนี้ลูกเดินออกไปนี่ลูก
จ๊ะ นะครับสาธุอนุโมทนาบุญด้วยจ้ะโยมจ๋า
เดินไปเรื่อยๆแล้วเลี้ยวขวานะ
นะครับนะ สาธุน่ารักจังเลยนะครับเราพาโยมแม่มาใช่ไหมนะครับนะหรือว่าพี่สาวจ๊ะ นี่ อ่ะเขียนชื่อเลยพ่อยี่มานะครับเขียนชื่อนามสกุลนะจ๊ะว่าไงจ๊ะโยมจ๋าสาธุอนุโมทนานะจ๊ะโยมจ๋านะได้ยินดีกับเศรษฐีท่านใหม่ทุกคนด้วยเรื่องโยมจ๋า นะครับนะสาธุนะจ๊ะนะครับนะ
บางคนจ้ะบางคน คนหลั่งไหลเข้ามา คนเยอะคนเยอะจ้ะ วัดนี้ดังคนเยอะมากๆ พี่น้องคะ เป็นคนหลั่งไหลมาทำบุญจ้ะ หลายคักหลายคัก ที่นี่วัดผาซ่อนแก้วจ้ะ บรรยากาศดีวิวงาม